วันนี้มีเมนูเด็ดนะครับ จากร้าน ข้าวคลุกน้ำพริกบ้านเรา มาแนะนำ อันนี้ก็เป็น ข้าว คลุกน้ำพริกนะฮะปลาทู มีไข่ต้ม มีผักต่างๆนะฮะ มีน้ำพริกนะครับ ลองดูเปิดดูน้ำพริก อื้อหือ น่าทานนะครับ ผักนะฮะก็ให้มาด้วยนะฮะ ร้านนี้ กับ ไข่ต้มนะฮะ จะลองชิมดูว่า อ๋อมีมีไข่ด้วยนะ ไข่นี่เป็นก็เป็นไข่น่าจะไข่ เจียวชะอมนะฮะ